Hello สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับไอซ์ไอซพาดี้นะคะไอซ์เคยบอกกับทุกคนไหมคะว่าไอซ์เคยเรียนบัลเล่ต์
ก็คือไอซ์อะกลับไปที่โคราชครั้งล่าสุดใช่ไหมคะ แล้วป๊าป๊าก็เอาเทปวิดีโอเก่าๆ ที่เขาเคยถ่ายมาให้ไอซ์ดู มันมีตอนที่แสดงบัลเล่ต์ตอนงานโรงเรียนต่างๆเนี่ยมันทำให้คิดว่าเฮ้ยเราอะเคยเรียนบัลเล่ต์มาอย่างยาวนานเลยเรียนมาเป็น10 ปีเรียนตั้งแต่แบบเด็กๆ จนแบบอยู่ม.ต้นอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็เลิกเรียนไปเพราะว่าเข้ามาเรียนที่กรุงเทพนะคะก็คือเลิกเรียนตอนที่แบบย้ายจากโคราชมาเรียนที่เตรียมอุดมก็เลยเลิกเรียนไปแต่ว่านั่นก็ไม่ได้ทำให้ skill การเรียนบัลเล่ของเราที่เรียนมาเป็น10 ปีหายไปปะ
ชีปาชีปาชีปา มันน่าจะยังเหลือเขาลางความแบบลายใด ๆ อยู่นะคะ
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยไอก็เลยเกิดคึกคะนองทางใจไม่เชื่อลองไปดูลีลาการเต้นบัลเล่ของไอตอนเด็กๆได้เลยค่ะ
เดี๋ยวแม่จะบอกในวิดีโอนะคะว่าวันนี้เป็นวันที่ไอซ์จะมาแสดงบัลเล่ต์เดี่ยว ออกแบบท่าเต้นโดยพี่น้ำหวาน ก่อนแสดง1 ชั่วโมงไอซ์เป็นลมสลบไป5 นาที หมาม้าปฐมพยาบาลกับพี่แอ๋วเดี๋ยวพอไอซ์เต้นบัลเล่ต์สำเร็จแล้วหมาม้าจะเป็นลม เดี๋ยวตอนถึงตอนหมาม้าเป็นลมไอซ์ถ่ายวิดีโอหมาม้าไว้ด้วยนะคะ
เป็นไงกันบ้างล่ะคะ พูดแล้วว่าลีลาเนี่ยไม่ใช่เล่นๆจริงๆ มี skill การแสดงมาตั้งแต่ยังเด็กยังเล็กยังน้อย
ตอนเด็กๆเต้นบัลเล่บ่อยมาก มีเพื่อนล้อเยอะมากเป็นสิ่งที่เพื่อนล้อว่าแบบเราเต้นบัลเล่อะไรเงี้ย แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราสวย เรามั่นใจ และวันนี้เราก็จะกลับไปเต้นบัลเล่อีกหนึ่งครั้งค่ะ ตื่นเต้นมาก แต่ก่อนจะไปเต้นบัลเล่ก็ขอเล่าก่อนว่าวันนี้เนี่ยไอได้มีการแบบว่าขัดองค์ทรงเครื่องขัดสีฉวีวรรณตัวเองอย่างมากมายเลยค่ะ เพราะไอได้ของใหม่มาลองค่ะชดาน้องเขาคือผลิตภัณฑ์จากชื่นใจ บาย มิตรผลค่ะ มีทั้งสบู่โลชั่นสครับ hand cream แล้วก็ hand wash ด้วยค่ะ ใช่แล้วค่ะ ทุกคนฟังไม่ผิดนะคะ ชื่นใจ บาย มิตรผล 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 เป็นชื่อของอะไรรู้กันใช่ไหมคะ น้ำตาลมิตรผลค่ะ เขาได้มีการพัฒนาต่อยอดนะคะ จากการผลิตน้ำตาลของเขาเนี่ยนำมาสู่การผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ดูแลผิว เพราะฉะนั้นทุก Product ก็จะมีน้ำตาลเป็นส่วนประกอบนะคะ ข้างในผลิตภัณฑ์ก็จะมี glycolic acid ซึ่งเป็น AHA ธรรมชาติ ซึมเข้าผิวชั้นลึกได้ดีมาก ช่วยเติมความชุ่มชื้นให้ผิวของเรามีความนุ่มชุ่มชื้น และก็ยังช่วยผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยน ช่วยกระตุ้นสร้างคอลลาเจน ช่วยให้การไหลเวียนของโลหิตดีขึ้น ช่วยลดริ้วรอยที่ผิวแล้วก็ช่วยปรับสีผิวให้สม่ำเสมอด้วย แล้วก็มีส่วนผสมที่ชื่อว่า Sugar Squalane อันนี้เนี่ยจะมีความคล้ายน้ำมันหล่อเลี้ยงของผิวตามธรรมชาติมากๆ เลยช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นที่ผิวไว้ได้ดีสุดๆ แล้วก็ช่วยให้วิตามินแล้วก็แร่ธาตุเนี่ยซึมสู่ผิวได้อย่างดีค่ะ ส่วนในสบู่และ hand wash จะมี lactic acid ด้วยค่ะ อันนี้เนี่ยจะพบในนมแล้วก็น้ำตาลจากผลไม้เลย ก็จะช่วยผลัดเซลล์ผิวให้มีความเนียนนุ่มกระจ่างใส พร้อมกับให้ความชุ่มชื้นไปเร็วๆกันด้วยเลย วันนี้ก็ลองใช้ครบทั้งลายเลยนะคะ พูดเลยว่า1 packaging ดีงามมาก มีความแบบว่าแบบธรรมชาติอะไรอย่างนี้ ถือว่าถูกใจมาก แล้วก็ชอบกลิ่นมาก กลิ่นของเขาจะมีความหอมๆหวานๆแต่มีความเป็นธรรมชาติอยู่
อาบน้ำไปก็หอม ทาโลชั่นไปก็หอม สบู่ฟองเยอะล้างแล้วตัวนุ่มดี โลชั่นมีความเนื้อบางเบาไม่หนักเกินไป ซึมลงผิวได้ไว แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นดีมาก
ส่วนอันนี้เป็น Sugar Body Scrub ค่ะ ที่มีส่วนผสมเป็น cocoa butter coconut oil shea butter oil canola oil แล้วก็มีวิตามิน E ด้วย ก็จะเป็นสครับน้ำตาลนะคะ ตอนใช้แล้วบนผิวเนี่ยก็จะมีความละลาย หายไปกับผิวไปเลย และพอล้างน้ำออกอู้หูตัวนุ่มแล้วก็ชุ่มชื้นมาก เพราะฉะนั้นตอนนี้ผิวสวยหอมทั่วตัวแล้ว เดี๋ยวเราไปเต้นบัลเล่ต์กันเลยดีกว่า ไปค่ะ และตอนนี้เราก็มาอยู่ที่สตูเต้นแล้วนะคะ ซึ่งอายจะอยู่ๆเต้นเลยก็คือไม่ได้ ต้องมีคุณครูซึ่งคุณครูก็คือ น้องไข่มุกค่ะ น้องไข่มุกเป็น Happy Girl ซึ่งเราเฟ้นหากันมานะคะ เธอคือผู้ชนะ ก็เดี๋ยววันนี้น้องไข่มุกผู้ซึ่งมีความสามารถทางด้านการเต้นบัลเล่ต์แบบระดับแบบ professional ป่ะ
อุ้ยขนาดนั้นเลย
แข่ง
กรุบกริบแล้วกัน
กรุบกริบเหรอเอาเรื่องจริงอย่าถ่อมตัว
ก็แข่งบ้าง
ก็วันนี้คุณครูน้องไข่มุกนะคะ จะมาสอนพี่ไอซ์ซึ่งพี่ไอซ์ไม่มีอะไรเลยแบบว่าชุดเสื้อผ้าก็คือไม่มีอยู่แล้วคือพี่ตอนนั้นพี่ยังขาสั้นกว่านี้ ตัวก็คือไม่ได้อ้วนเท่านี้ด้วยอะไรอย่างงี้ก็เลยให้น้องไข่มุกเตรียมชุดมาให้ทั้งหมดเลยนะคะ
ได้ค่ะงั้นเราไปเลือกชุดกันก่อนใครสามารถเหยียบพี่ไอได้ใช่ไหมคะ
เหยียบพี่ไอได้ไปว่าอะไรอะ
ดัดตัว ยืดเส้น
พี่บีว่าเราจะเต้นจริงจังเหรอ ต้องดัดตัวยืดเส้นขนาดนั้นเลยเหรอ ใช่ มันต้องออกกำลังแบบยืดเส้นก่อนไม่งั้นเดี๋ยวเราจะบาดเจ็บใช่ไหมคะ คนดูอยากดู
ที่ไม่ได้เต้นมา15 ปีอะ
15 ปี
15 ปีที่ไม่ได้เต้นบัลเล่ต์อีกเลย
ใครเนี่ยตื่นเต้นจะสอนพี่ไอได้เลยเนี่ย ไม่รู้ว่าใครตื่นเต้นกว่ากันแล้วจ้า
จะดา และนี่คือชุดของพวกเราค่ะน่ารักมากอุ้ยรู้สึกแบบกลับเป็นเด็กอีกครั้งอะ
โชว์หลังด้วยพี่ไอโชว์หลัง
โชว์หลังอ้า ต่อไปก็รองเท้าค่ะ ซึ่งรองเท้าบัลเล่ต์มันจะมี2แบบ แบบนิ่มๆกับแบบแข็งๆไง
ใช่มันจะจริงๆมันมี3แบบ
อ๋อ3แบบเหรอ
ใช่มันจะเป็นแบบว่ารองเท้าแบบ soft shoe
soft shoe
แล้วก็จะเป็น demi pointe อะไรอย่างงี้ที่มันจะแบบว่าแข็งขึ้นมาหน่อย
demi แต่ว่าก็ยังมีความนิ่มอยู่
ใช่แต่อีกอันนึงก็คือแบบว่าแข็งมากแข็งสุดที่แบบว่าขึ้นปลายเท้าแบบนี้ซึ่งวันนี้พี่ไอก็จะขึ้นปลายเท้ากันใช่ไหมคะ
โอเค ใช่แล้วค่ะตื่นเต้นมากเลย
แต่เราต้องเริ่มจาก soft ก่อนนะคะทุกคน
เริ่มจาก soft ก่อน ไปดูเต้นเก่งขึ้นมาทันทีเมื่อเราใส่รองเท้าพอยสีดำ
ใช่ไหมดูดี ยืดแขน ไปเลย อุ้ยได้อยู่ 1 2 3 4 5 เย้เก่ง อุ้ยยังไม่ได้บอกให้เอาลงเลยค่ะนักเรียน
ถือเป็นอันยืดเสร็จเรียบร้อย เต็ม10ให้กี่คะแนนคะ
อืม
2
อุ้ยให้3ก็ได้ค่ะ
ให้สามก็ได้ค่ะ
3 เต็ม 10กับการยืด
ไม่ได้อยู่ พี่ไอถือว่าตัวอ่อนนะดูแบบจับขาได้อะไรอย่างเงี้ย
จะได้คะแนนเท่าไหร่นะ
ให้4ก็ได้อะ
อ่ะไม่ต้องเกรงใจ3ก็3เอาแล้วต่อไปเราก็จะ
มาที่บาร์ค่ะเป็นแบบว่าเอาไว้ท่า warm ตอนนี้ไข่อาจจะสอนพี่ไอยืนให้ถูกท่าก่อนว่าแบบว่า
ให้ถูกท่าก่อน
ปกติแบบว่าเขาจะต้องควบคุมร่างกายยังไงอะไรอย่างนี้ใช่
โอเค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 ค่ะไปค่ะ เอาละค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ เรามาถึงท่าหมุนซึ่งก็คือมึนไปเลย
เชนเน่ค่ะ
แล้วก็เพิ่งค้นพบว่าหรือจริงๆเราไม่สามารถกลับมาเต้นบัลเล่ต์ได้ภายใน1วัน
ไม่ได้เราต้องทำได้ค่ะ
เราต้องทำได้ค่ะ
ไม่ได้ มันทำไม่ได้หรอก มันดูเป็นไปไม่ได้เลยอะทุกคน
ใครถือให้เขาดูดีกว่าว่าพี่ไอซ์หมุนเป็นยังไงบ้าง
ไข่ตั้งใจสอนมากนะ
ใครตั้งใจ
ไปฮึบ อุ้ยได้เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ใครเสียใจ มึนมากเลยอ่ะ
ได้
สุดพลังเนี่ยนักบัลเล่ต์ในอนาคต
จริง นักบัลเล่ต์ในวัย30ใครๆเขาก็เป็นได้
ใช่
ปะ
หลังจากที่เราเต้นมาสักพักหนึ่งนี่ก็เป็นชั่วโมงนะก็คือเหงื่อออกแล้วก็รู้สึกเริ่มมึนหัวแล้วน้องไข่หมูก็บอกว่าเรามาลองใส่พอยต์กันดีกว่า
ใช่ให้พี่ไอได้สัมผัส
ใช่
รองเท้าพลอยคือรองเท้าที่มันแบบแข็งๆอย่างเงี้ย
ใช่
ได้ยินไหมได้ยินไหม
ได้ยินก่อน
ประมาณนั้นแต่ว่าก่อนเราจะใส่เราต้องใส่อันนี้ค่ะเขาจะเรียกว่า toe pad เหมือนประมาณว่าเป็นแบบนิ่มๆเราจะได้ไม่เจ็บมาก
คือพี่จำได้ว่าตอนพี่เรียนตอนเด็กๆอะสิ่งนี้คือเป็นสิ่งที่ทุกข์ทรมานมาก
ทรมานมาก
เจ็บแบบเลือดมีเลือดออกอ่ะ
ก็มีแหละบางคนเขาก็มี
คือเจ็บอ่ะใช่พี่มันแล้วแต่คนคือพี่เป็นมนุษย์เล็บขบพี่บอกแฟนคลับตลอดพี่เป็นมนุษย์เล็บขบแล้วคือแบบว่าจริงๆการเล็บขบกับใส่รองเท้าพอยต์มันเป็นสิ่งที่อยู่ด้วยกันไม่ได้
ใช่
แต่ วันนี้เราจะมาลองอีกหนึ่งครั้งค่ะ
คือพี่ลืมไปแล้วว่าความเจ็บมันเป็นขนาดไหนอะมันเจ็บอะ
ทุกท่ายืนพี่ไอ
มันเจ็บมากอะคือมันแบบไม่รู้จะพูดยังไงอะ
เจ็บเล็บขบ
เจ็บเล็บโค คือไม่ควรเป็นคำว่าหาทำคือจำได้ว่าตอนเด็กคือเจ็บแต่ว่าเนี่ยจำไม่ได้ว่าเจ็บขนาดนี้
ใช่มันเจ็บค่ะ
คือน้องไข่ก็เจ็บไหม
เจ็บไข่ก็เจ็บ
เจ็บ
คือไม่ว่าจะเจ็บเล็บไม่ขบปกติเล็บขบปะ
เล็บไม่ขบ
เจ็บไหม
เจ็บ
แล้วพี่เล็บขบก็เจ็บคูณเข้าไป
แต่สวยนะเต้นสวย
สวยมากจำไม่ได้ว่าทำไมตอนเด็กๆถึงงอแง เจ็บ
Beauty is pain confirm
เย้2 ชั่วโมงผ่านไปไวมากครูไข่คะให้คะแนนน้องไอซ์หน่อยค่ะ
ให้คะแนนความอะไรดีคะ
พยายามก็ได้อะ
ความพยายามเอาไป100 เต็ม
แล้วความสามารถล่ะคะ
ความสามารถก็ได้อยู่แบบว่าเกินกว่าที่ไข่คาดไว้อะ
อุ้ย
แบบว่าหุยดูแบบหุยดูมีแวว
ดูมีแวว
มีแววได้เข้าโรงพยาบาล
หน้าตาดูเป็นคนใจดีมากเลยนะ
ไม่เพราะว่าไข่จับพี่ไอคือแบบก๊อกก๊อก
จริงจริง
แบบเฮ้ย
ก๊อกขวาก๊อกซ้ายอ๋อต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วเลยอะไอ้ตั้งใจว่าจะอยากเต้นสวยๆสักแบบกับบทเพลงสักหนึ่งแบบหนึ่งบทเพลงแต่ดูจากรูปการที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ย คือไม่ต้องให้ครูไข่บอกไอ้บอกตัวเองเลยว่าแบบเป็นไปไม่ได้
15 ปีกลับมาเต้นได้แค่นี้ก็คือเลิศแล้วไหมคะ
เลิศแล้วค่ะแบบว่ายังดูแบบว่ายังมีแบบทักษะหลงเหลืออยู่อะไรอย่างเงี้ย
ยังมีทักษะหลงเหลืออยู่เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผู้ปกครองให้น้องๆหนูๆไปเรียนตอนเด็กๆเนี่ยไม่หายไปไหนวัย30สามารถเต้นได้อยู่ถือว่าเลิศ
เลิศ
เพราะฉะนั้นส่งลูกสาวทุกคนไปเรียนบัลเล่ต์ได้
ก็วันนี้ขอบคุณคุณครูไข่มากเลยนะคะสามารถติดตามครูไข่กันได้ที่ IG นี้เลยนะคะ มีผลงานอะไรบ้างอ่ะต้องให้ฝากผลงานไหมอ่ะ Happy Girl เลยค่ะ ติดตามกันได้ที่ IG Happy Sunday ด้วยนะคะ เดี๋ยวสักพักจะให้เต้นบัลเล่พร้อมกับใช้ Happy Sunday
เฮ้ยน่าว่ะ เฮ้ย ได้นะ
ได้นะ
นาโจ้ครับช่วยมามีด้วยมามีเมื่อยขามากเลยครับ ตื่นเช้ามาวันนี้เมื่อยขามากเลยค่ะคุณผู้ชมมันแบบขาสั่นละลิกละลิกละลิกอย่างนี้ตลอดเวลาเลยอะ นี่ กลิ่นหอมมากเลย By the way hand cream ของชื่นใจ บาย มิตรผล หอมมากเลยค่ะ